ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ ในรายวิชาการออกแบบและพัฒนาเว็บนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเวิร์กช็อปเรื่อง การสร้างฟังก์ชัน insert delete update นะครับ หรือเพิ่มลบแก้ไขนั่นเองนะครับ ในบทนี้ผมได้สร้างฐานข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสร้างไม่เป็นไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ว่าสร้างยังไงฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลนี้เป็นฐานข้อมูล ชื่อว่า student นะครับ มีตารางชื่อ std นะครับ ในตาราง std นี้ประกอบไปด้วย id นะครับ เป็น primary key นะครับ ผมตั้งเป็นวาชานะครับ นะครับ แล้วก็ field ที่ สอง คือ name นะครับ ชื่อการศึกษานะครับ ตั้งเป็น text field ที่ สาม class นะครับ ชั้นเรียนนะครับ ตั้งเป็น text field ที่ สี่ email นะครับ ก็อีเมลก็ตั้งเป็น text เหมือนกันนะครับ ข้อมูลนี้ผมกรอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสองคนนะครับนักศึกษาสองคนนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูวิธีการ connect เลยนะครับ เปิด Dreamweaver ขึ้นมาครับ ขั้นที่หนึ่งในการ connect ฐานข้อมูลนะกับกับเว็บไซต์นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Site นะครับ แล้วก็ New Site ครับ ขั้นต่อไปนะฮะให้เราตั้งชื่อไซต์นะครับ เป็น std test แล้วกันนะครับ std test local site folder นะครับ ก็ต้องตั้งให้สอดคล้องกับชื่อไซต์นะครับ ก็ browse นะครับ แล้วก็ new file นะครับ ตั้งเป็น std test นะครับ เสร็จแล้วกดดับเบิลคลิกครับ อ่า แล้วกด select ครับ อ่า เมื่อตั้งเสร็จแล้วสังเกตดูดีนะครับว่าชื่อ site name กับชื่อโฟลเดอร์ต้องสอดคล้องกันนะครับ ถ้าไม่สอดคล้องจะไม่สามารถ connect ได้นะครับ เมื่อส่วนของไซต์เราตั้งเสร็จแล้ว ส่วนที่ สอง ที่เราต้องตั้งก็คือ Server นะครับ ให้เราคลิกไปที่ Server นะครับ เสร็จแล้วกดบวกนะครับ add new server นะครับ แล้วไปที่ช่องที่ สอง ครับ using นะครับ connect using นะครับ เปลี่ยนจาก เอฟ ที พี เป็น local network นะครับ อ่า คราวนี้ช่องที่ หนึ่ง server name นะฮะ ให้ตั้งเป็น test เลยครับ ช่องที่ สาม server folder ก็เลือกโฟลเดอร์ของไซต์เราที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็ browse ไปที่ std test นะครับ แล้วก็กด select ครับ ช่องสุดท้ายนะครับ web U R L นะครับ ก็พิมพ์ localhost นะครับ slash ชื่อโฟลเดอร์ที่เราสร้างนะครับ หรือชื่อไซต์เรานั่นเองนะครับ ก็เป็น std test นะครับ เสร็จแล้วกด save ครับ เมื่อเซฟแล้วติ๊กรีโมทออกแล้วติ๊ก testing ครับ ฐานข้อมูลนี้ไม่มีรูปภาพมาเกี่ยวข้องเราก็ไม่ต้องตั้งใน Advanced Setting นะครับ กดโอเคได้เลยครับ Save ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราสร้างหน้าหลักขึ้นมาหนึ่งหน้า คือหน้า index นั่นเองนะครับ ก็ไปที่ site นะครับ คลิกขวานะครับ เลือก new file นะครับ แล้วตั้งชื่อว่า index dot P H P นะครับ i n d e x นามสกุล .php นะครับ เสร็จแล้ว enter ครับ แล้วกดดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ image ขึ้นมาครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ไปดูที่ฟังก์ชัน database นะครับ ถ้าติ๊กถูก สาม ถูกแสดงว่าเรา connect ถูกต้องแล้ว แล้วก็ทำการติดต่อฐานข้อมูลเลยครับ โดยกดบวกที่ database ครับ เลือก MySQL Connection ครับ ขั้นต่อไปนะครับ connection name นะครับ ใส่ dbcon ลงไปนะครับ MySQL Server นะครับ พิมพ์ localhost ลงไปนะครับ username ใส่ root ครับ รหัส password ก็ใส่ตามที่เราตั้งไว้ในเครื่องเรานะครับ เสร็จแล้วกด select ครับ select คือก็หมายถึงการเลือก database มาใช้นะครับ database ที่ผมสร้างไว้ก็คือ student นะครับ ผมก็เลือก student นะครับ กดโอเคครับ testing ดูครับอ่า success เสร็จแล้วกดโอเคครับเมื่อเรา connect สำเร็จนะครับเราก็กระจุยที่ก้อนทองทองดูครับว่าเราติดต่อได้ถูกต้องไหมนะครับ กดกระจุยบวกขึ้นครับ กระจุยที่ table ครับ กดบวกตาราง S T D เรามาแล้ว แสดงว่าเรา connect ถูกต้องแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราหน้าสร้างหน้าย่อยให้ครบทุกหน้านะครับวิธีการสร้างหน้าย่อยก็ไปที่ site นะครับ คลิกขวา new file ครับ หน้าที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหน้าเพิ่มข้อมูลนะครับ ให้เราสร้างคำว่า insert ลงไปครับ insert dot P H P นะครับ เสร็จแล้วสร้างหน้าที่ สอง ต่อเลยครับ คลิกขวาที่ site แล้ว new file นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปครับ delete นะครับ คือหน้าลบนะครับ delete php นะครับ หน้าที่สามนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิกขวาที่ site นะครับ แล้วเลือก new file นะครับ แล้วตั้งเป็น update นะครับ php นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดทั้ง สาม หน้าขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกดับเบิลคลิกดับเบิลคลิกนะครับ ตอนนี้เราจะมีหน้าย่อยทั้งหมด สาม หน้าแล้วก็หน้า Index เป็นหน้าหลักนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการดึงข้อมูลทั้งหมดนะครับ มาโชว์ในหน้า Index ก่อนนะครับ ให้เราคลิกไปที่หน้า Index ครับ แล้วไปที่ Insert นะครับ แล้วก็เลือก Data นะครับ แล้วก็ไปที่อะไรฮะ Dynamic Data Table อ่าก่อนที่จะดึงข้อมูลมาโชว์นะครับ เราต้องไปสร้าง Record Set ก่อนทุกครั้งนะครับ ให้เราไปสร้าง Record Set โดยไปที่ข้างๆ Database ครับ คลิกคำว่า Building ครับอ่าเสร็จแล้วกดบวกครับ เลือก Record Set ครับอ่าต่อไปก็ไม่มีอะไรครับกดโอเคได้เลยครับอ่าเมื่อเราสร้างเสร็จก็จะได้ Record Set มาหนึ่งตัวนะครับ ประกอบไปด้วย ไอ ดี name class email นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปดึงตารางเข้ามาโชว์ได้เลยฮะ ก็ไปที่ insert data แล้วก็ dynamic data แล้วก็เลือก dynamic table นะครับ คลิกครับ แล้วก็ติ๊ก all record นะครับ เพื่อให้โชว์ทั้งหมด แล้วกดโอเคเลยครับเมื่อเสร็จแล้วสังเกตจะมีตารางเด้งขึ้นมาโชว์นะครับ ต่อไปนะฮะให้เราเพิ่มช่องในตารางอีก สาม ช่องนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่หลังคำว่าอีเมลนะฮะ แล้วเลื่อนลงมาในการแบ่งเซลล์นะครับ เลือกช่อง นี่ฮะ Split Cell นะครับ เพื่อทำการแบ่งเซลล์นะครับ เสร็จแล้วกดคลิกครับ เมื่อคลิกแล้วเขาจะถามว่าเราต้องการสร้างกี่คอลัมน์นะครับ แล้วก็ติ๊กนะครับ เพื่อจะเพิ่มคอลัมน์นะครับ เลือกเป็น สี่ ครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ อ่า เมื่อกดแล้วเห็นไหมครับ สังเกตจะมีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาอีก สาม คอลัมน์นะครับ ต่อไปคลิกไปคำว่าหลังปีกกาที่อีเมลครับ แล้วก็แบ่งเซลล์เหมือนเดิมครับ เพื่อเพิ่มอีก สาม คอลัมน์ ก็คลิกที่ split cell นะครับ แล้วก็เลือกคอลัมน์ number คอลัมน์เป็นสี่เหมือนเดิมครับ กดโอเคครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะได้คอลัมน์เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สาม ช่องนะครับ ต่อไปพิมพ์ข้อความลงไปครับ option นะครับ ทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ option เสร็จแล้วช่องที่หนึ่งใส่เป็นคำว่าเพิ่มครับ ช่องที่สองเป็นลบนะครับ ช่องที่สามเป็นแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วจากกึ่งกลางนะครับ คลุมดำ คลิกขวา Align Center ครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำหน้าเพิ่มข้อมูลก่อนเป็นหน้าแรกนะครับ ขั้นแรกครับให้เราทำลิงก์หน้าเพิ่มก่อนนะครับ ให้เราคลุมดำคำว่าเพิ่มครับ แล้วไปที่ลิงก์ด้านล่างครับ กดลิงก์ที่เบราว์เซอร์แล้วเลือกหน้าเพิ่มชื่ออะไรครับ insert ก็เลือกคำว่า insert เลยครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ อ่า เซฟครับ Ctrl S ครับ เมื่อเราทำหน้าลิงก์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่หน้า insert ครับ อ่า ต่อไปนะครับ การทำหน้า insert ให้เราไปที่ insert data นะครับ แล้วเลื่อนลงมาครับ เลือก insert record นะครับ คลิกรูปสามเหลี่ยมแล้วเลือก record insertion from wizard นะครับ เสร็จแล้วกดคลิกครับ ช่องนี้ให้เราเลือกช่องที่สามนะครับเขาถามว่า after to insert เมื่อ insert เสร็จแล้วให้ไปหน้าไหนฮะ browse ให้กลับไปที่หน้า index ครับ คลิก index กดโอเคได้เลยครับ แล้วก็โอเคเลยครับ อ่า เสร็จแล้วกด save ครับ อ่า เรามาทดสอบกันนะครับว่าสามารถเพิ่มได้หรือเปล่า กลับไปหน้า index ครับ กด เอฟ สิบสอง ครับ run อ่า เสร็จแล้วคลิกเพิ่มครับ อ่า ก็ระบบจะให้ใส่ข้อมูลลงไปนะ ผมขอใส่ตัวเลขสุ่มๆนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เสร็จแล้วกด insert ครับ อ่า เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็จะสามารถเพิ่มข้อมูลได้แล้วนะครับ จากตอนแรกมีแค่ สอง คนนะครับ เราเพิ่มคนที่ สาม ก็กลายเป็น สาม คนแล้วนะครับ จบหน้า insert นะครับ ต่อไปเราจะทำหน้าลบต่อนะครับ ขั้นที่หนึ่งในการทำหน้าลบนะครับ ให้เราคลุมดำที่คำว่าลบครับ แล้วไปที่ลิงก์เหมือนเดิมครับ browse นะครับ เลือก delete นะครับ แต่หน้าลบนี้จะต่างจากหน้า insert นะครับ เราต้องไปตั้งค่า parameter ด้วยนะครับ คลิกที่ลิงก์นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า parameter นะครับ แล้วช่อง name ครับ พิมพ์คำว่า ไอ ดี ลงไปนะครับ จะให้ส่งค่า ไอ ดี นะครับ value นะครับ ให้ติ๊กติ๊กที่สายฟ้าแล้วเลือก ไอ ดี นะครับ กดโอเคครับ เสร็จแล้วกดโอเคเลยครับ โอเค เสร็จแล้วกด save ครับ ลอง run ดูสิครับ เมื่อส่งค่าจะเป็นยังไง อ่า เมื่อเรากดลบที่ช่องนายเกิกพลนะครับ สังเกตไหมครับ เนี่ย ค่ามันก็จะส่งไปที่รหัส สามสิบแปด นะครับ back กลับครับ อ่า ถ้าเรากดลบที่ ไอ ดี ห้าห้า ค่าก็จะส่งไปที่ ห้าสิบ ห้าสิบห้า เห็นไหมครับ ห้าห้าห้า นะครับ นี่คือการส่งค่าพารามิเตอร์นะครับทำให้ระบบรู้จักว่าเราต้องการจัดการกับตัวไหนนะครับ เมื่อคลิกไปที่รหัสลบศูนย์หนึ่งมันก็ต้องชี้ไปที่ศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือการส่งค่าพารามิเตอร์นะครับ ถ้าเราไม่ส่งค่าระบบจะลบไม่ถูกตัวที่เรากดนะครับขั้นตอนต่อไปครับ ไปที่หน้า delete ครับ แล้วไปที่ insert data เหมือนเดิมครับ แล้วเลือกคำว่า delete record นะครับ เสร็จแล้วคลิกเลยครับ เมื่อคลิกนะครับจะโชว์หน้านี้ขึ้นมา ให้เราไปที่บรรทัดสุดท้ายเลยครับ after delete go to ก็คือหมายถึงว่าเมื่อเราทำการลบให้ไปที่หน้าไหน ก็เบ้าไปที่หน้า index เลยครับ คือหน้าหลักเรานะครับ กลับไปให้ index เลย คลิก index ครับ กดโอเคครับ โอเคอีกรอบครับ เสร็จแล้วกด save ครับ Ctrl S นะครับทดสอบการลบซิลบได้ไหมนะครับ กลับไปที่หน้า index ครับ เอฟ สิบสอง ครับผมจะลองลบคนแรกนะครับ รหัส ห้าห้าห้า ลบสังเกตไหมครับ ข้อมูลหายไปแล้วนะครับ อ่าต่อไปมาทำหน้าแก้ไขนะครับ วิธีการทำหน้าแก้ไขนะครับ ก็คลุมดำเหมือนเดิมครับที่แก้ไข เพื่อทำการลิงก์แล้วไปที่ลิงก์นะครับ กด browse นะครับ เลือกไปที่หน้าอัปเดตนะครับ แล้วก็ไปที่พารามิเตอร์เหมือนเดิมฮะ ลบกับแก้ไขต้องส่งค่าพารามิเตอร์นะครับ มันถึงจะไปถูกจุดที่เราต้องการจัดการนะครับ คลิกพารามิเตอร์ครับ ใส่ ไอ ดี ลงไปครับ ไอ ดี value ก็เลือกเหมือนเดิมครับ สายฟ้าไปที่ ไอ ดี กดโอเคครับ โอเค แล้วก็โอเค แล้วก็โอเคนะครับ อ่า เซฟครับ ต่อไปให้ไปที่หน้าอัปเดตนะครับ เปิดหน้าอัปเดตขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะแตกต่างจาก delete คือเราต้องไปสร้าง record set ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ไปที่ building นะครับ ข้างๆกับ database นะครับ เสร็จแล้วกดบวกนะครับ เลือก record set นะครับ การอัปเดตนี้เราต้องส่งค่าที่ฟิลเตอร์ด้วยนะครับ นี่คือขั้นตอนสำคัญนะครับ ให้เลือกฟิลเตอร์จาก none นะครับ ไปที่ ไอ ดี นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับเมื่อกดโอเคแล้ว เราก็ไปที่ insert data เหมือนเดิมครับ แล้วเลือกไปที่ update record นะครับปิดก่อนนะฮะคลิกสามเหลี่ยมเลือกอันแรกนะครับ update record from wizard นะครับ เสร็จแล้วจะขึ้นหน้านี้ก็ใส่ไปที่ช่องที่ ห้า ครับ after to update เมื่ออัปเดตแล้วให้ส่งไปหน้าไหน ก็ส่งไปหน้า index เหมือนเดิมครับ browse ไปที่ index เลยครับ กดโอเคครับ โอเคครับเสร็จแล้วกด save ครับ Ctrl S อ่าคราวนี้มาทดสอบครับ กลับไปที่หน้า index ครับอ่าลองแก้ไขคนที่สองสิคลิกแก้ไขครับ เห็นไหมครับ มันก็จะโผล่มาที่ ไอ ดี ที่สองที่สองนะครับ back กลับ ถ้าคลิกไปที่แก้ไขคนที่หนึ่งมันก็จะโผล่มาข้อมูลคนที่หนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้ผมจะลองแก้ไขข้อมูลสิครับ ใส่สองลงไปหลังหนึ่งที่อีเมลนะครับสองกดอัปเดตครับ อ่า สังเกตไหมครับ ข้อมูลก็จะอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอจบคลิปการสอนในเวิร์กช็อปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ